สวัสดีค่ะทุกคน เคยไหมคะที่เราเนี่ยทำเสื้อ T-shirt ไป และต้องการจะลบมันออก ไม่ว่าจะเพราะความผิดพลาดที่เกิดขึ้นหรือด้วยสาเหตุใดๆ คลิปนี้เราจึงมาสอนทุกคนลบเสื้อ T-shirt ง่ายๆ แนะนำว่าดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยมีความลับซ่อนอยู่ ขอบคุณ fan art น่ารักน่ารักจากน้องโคโคนัทมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง และแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันสำหรับการค้นหา ส่วนตัวเรานะคะก็จะใช้เป็น Chrome นะ เพราะว่าใช้ง่ายค่ะ ต่อมานะคะให้ทุกคนพิมพ์ว่า Roblox และกดเข้าไปยังเว็บไซต์ของเขา หากขึ้นแบบนี้ให้กดที่คำว่าดำเนินการต่อในเบราว์เซอร์ จากนั้นนะคะให้ทุกคนล็อกอิน ID เกมของตัวเองให้เรียบร้อย ต่อมานะคะเมื่อทุกคนอยู่ที่หน้านี้แล้ว ให้กดที่ขีด3ขีด จากนั้นกดที่ Inventory เลือกหมวดหมู่เป็น Classic Clothing และกดที่ Classic T-shirt จากนั้นกดเข้าไปยังเสื้อที่เราต้องการจะลบ กดที่จุด3จุด กดที่ Delete from Inventory กดยืนยัน เพียงเท่านี้เสื้อตัวนี้ก็จะหายไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยคอมเมนต์ไว้ให้เรารู้บ้างนะ และนี่ก็คือความลับที่เราได้ซ่อนเอาไว้นั่นเอง นี่นะคะคือชุดเอี๊ยมที่เราได้วาดเอาไว้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้โดยเฉพาะ อันดับแรกนะให้ทุกคนแคปรูปชุด จากนั้นให้นำไปตัดขอบให้เป็นสี่เหลี่ยมพอดีกัน ต่อมานะคะให้ทุกคนเข้ามายังแอปสำหรับระบายสีที่ถนัด ส่วนตัวเราเนี่ยก็จะใช้เป็นแอป ibis Paint นะสำหรับวิธีการนำเข้ารูปภาพในแอป ibis Paint นะคะ ให้ทุกคนกดที่รูปบวก จากนั้นกดที่นำเข้ารูปภาพและเลือกรูปที่เราต้องการ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเปิดหน้าต่างลอยนะ ไม่จำเป็นต้องทำนะคะ แต่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะอยากรู้วิธีค่ะ เมื่อมาที่หน้านี้แล้ว ให้ทุกคนกดที่คทาวิเศษ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปยังพื้นหลังสีขาว และส่วนที่ต้องการให้โปร่งใส เมื่อมาร์กจุดเรียบร้อยแล้วนะ ให้กดที่ยังลบและลบพื้นหลังสีขาวออกให้หมดค่ะ จากนั้นกดที่สี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อยกเลิกการมาร์กจากนั้นนะคะให้ทุกคนกดที่กลุ่มโฟลเดอร์ตรงนี้ จากนั้นนะคะให้ทุกคนเปลี่ยนจากคำว่าธรรมดา เป็นคำว่าเบลอแนวเส้น ต่อมานะคะให้เพิ่ม layer ใหม่สำหรับลงสีโดยการกดที่รูปบวก และเลื่อนลงมาไว้ทางด้านล่าง และเปลี่ยนเป็นพื้นหลังโปร่งใส เหตุผลนะคะที่เราให้ทุกคนทำแบบนี้นะ เป็นเพราะว่าถ้าหากเรานะคะไม่ลบพื้นหลัง และไม่ทำให้มันโปร่งใสเนี่ย เมื่อนำไปทำเสื้อนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ จากนั้นก็เริ่มระบายสีได้เลยค่ะ ทุกคนสามารถระบายสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือถ้าต้องการจะตกแต่งลวดลายเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้เลยจ้า เมื่อทุกคนนะคะระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ลูกศร จากนั้นนะคะให้กดบันทึกภาพ ตรงนี้เนี่ยต้องติ๊กคำว่าพื้นหลังโปร่งใสแบบนี้ด้วยนะ ถ้าหากยังนะคะก็ให้ทุกคนกดติ๊กก่อนนะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดที่คำว่าโอเคค่ะ ต่อมานะคะให้เราเข้ามาที่เกม Roblox กดที่คำว่าเพิ่มเติม กดที่สร้างสรรค์ จากนั้นกดที่คำว่า Creation กดที่ Avatar Item ต่อมานะคะให้กดที่ Classic กด Upload Asset และกด Upload เพื่อวางรูปภาพที่เราได้ระบายสีเอาไว้ก่อนหน้า จากนั้นนะคะให้ทุกคนใส่ชื่อและคำอธิบายให้เรียบร้อย โดยสามารถใส่เป็นภาษาไทยได้นะคะ ทุกคนนะคะสามารถคิดชื่อและคำอธิบายขึ้นมาได้เองเลยนะ เมื่อเรานะคะใส่ชื่อและคำอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เลื่อนลงมาทางด้านล่าง และกดที่คำว่า Upload เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสื้อเอี๊ยมของเรานะคะก็จะอยู่ในหมวดหมู่ T-shirt หรือเสื้อยืดคลาสสิกนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีของขานะ ให้เป็นสีเดียวกับเอี้ยม เพื่อให้มันเป็นเข้าชุดกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนน่ารักไหม บอกเลยนะคะว่าใส่ได้ทั้งสไตล์น่ารักและเท่ๆ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ สวัสดีจ้า